มืออาชีพวัดกันตอนไหน เชื่อว่าถ้าวันนี้เราอยากจะมีลูกน้องสักคน เราอยากจะจ้างใครมาทำงานให้เรา เราอยากจะทำงานกับมืออาชีพใช่ไหม ทีเนี้ยเราจะวัดยังไงล่ะว่าใครเป็นมืออาชีพเป็นมือสมัครเล่น ส่วนตัวเฮียเนี่ยเชื่อคำนี้มากก็คือมืออาชีพเนี่ยทำงานตามวินัย แต่มือสมัครเล่นทำงานตามอารมณ์ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานกับใคร แล้วเขาไม่มีวินัย เอาเรื่องพื้นฐานเลยนะ เวลาครับไม่มีความต่อเนื่อง ระยะยาวๆ ดูกันไปเรื่อยๆ เราจะรู้เลยว่าคนประเภทเนี้ยโหบางที feel มา mood มาใส่เต็มมากเลยนะ แต่ 3 วันดี 4 วันไข้อ่ะอีกวันนึงเป็นคนละคนเลย แต่คนที่เป็นมืออาชีพนะครับแน่นอนว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญหาชีวิตนะเขาเองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ปัญหาเรื่องการเงิน มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่เขากระโดดลงมาในงานปุ๊บเนี่ยเขาจะเป๊ะเขาจะตามหน้าที่เขาจะตามวินัยเลย นี่แหละคือมืออาชีพ ฉะนั้นเราเองนะครับถ้าจะเป็นคนหนึ่งที่อยากก็ให้ใครๆว่าจ้าง อยากจะมีใครทำงานด้วยใครๆก็อยากทำงานกับเราอะเราต้องเป็นมืออาชีพนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแยกครับ เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว เรื่องงานเราก็ต้องเป็น professional ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันเชื่อเฮียเพราะเฮียตกผลึกให้แล้ว